ค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของแม่ไหย่น้อยนะคะ แม่ไหย่น้อยก็ขออวยพรให้พี่น้องมีความสุข ความสมหวังในหน้าที่การงาน มีความสุขทางด้านครอบครัว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะคะ ชีวิตก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา นี่ก็คือเค้กของแม่ไหย่น้อยกินนะคะ เค้กของแม่ไหย่น้อยบ่มีชีส เค้กของพ่อใหญ่มีชีสนะคะ เฮาก็สิให้ความฮักความปรารถนาดีจากแม่ไหย่น้อยแล้วก็พ่อใหญ่นะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับความอวยพรวันเกิดให้แม่ไหย่น้อยนะคะ พรใดดี พรใดเลิศประเสริฐศรี พรใดที่พี่น้องแฟนคลับให้แม่ไหย่น้อยมา แม่ไหย่น้อยก็ขอส่งกลับคืนไปให้แด่พี่น้องนำกันนะคะ ขอให้มีความสุข สมหวัง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดขอได้มุ่งปรารถนา ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สำหรับความทุกข์ความโศกให้หมดไปในปีนี้นะจ๊ะ หนึ่งความรัก หนึ่งความห่วงใยจากแม่ไหย่น้อยและพ่อใหญ่นะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ